ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนอีกแล้วเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็เชิญตามผมคลิปมาแล้วก็คือเราจะมาพาไปดูเป็นไอเทมลับใหม่นะครับที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นมาแน่นอนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเออเดี๋ยวจะเป็นยังไงจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยก็แล้วกันนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็มาดูไอเทมลับชิ้นแรกกันดีกว่าเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะแบบแอบเห็นมาบ้างแล้วนะครับก็หลายๆคนรีวิวไปแล้วนะครับนั่นก็คือนี่นี่นี่ไหนๆก็ได้มาแล้วก็อวดหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับไหนๆวะต้องทำยังไงอ่ะ ไม่ <laughs> ไม่เคยได้เล่นนานอ่ะอ่านี่นี่นี่ว้าวจุ๊บปุ๊บ จุ๊บแล้วก็นี่ อย่างเท่เลยเดี๋ยวเอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเอามามามา เอามาเอามาเอามา เมื่อกี้แบบไม่ perfect เท่าไหร่อ่ะมันต้องกดยังไงวะอ๋อนี่ ปุ๊บ ว้าว <laughs> แง้นๆเลยนะครับนี่ นี่โอ้โห โดดทิ้งรถมันเลยนะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นท่าทางแอนิเมชันที่แบบโอ้โหเท่สุดๆไปเลยนะครับก็เรียกได้ว่ายังไม่ได้เข้าตัวเกมมานะครับแต่ผมก็ได้มาแล้วนะครับเฮ้ยลูกรัก จี เอ็ม นะครับก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือถ้าถามว่าใครที่อยากได้ต้องทำยังไงมันก็ต้องรอนะครับในวันที่ห้าเนี่ยก็คือจะมีกิจกรรมเข้ามาบอกเลยว่าใครไม่จัดเนี่ยพลาดเด็ดขาดเลยนะครับต้องพลาดแน่ๆเออต้องพลาดแน่ๆว่ามันเท่มากๆนะครับแบบเข้าทีมไปนี่ว่าว้าวว้าวเลยเดี๋ยวลองเข้าไปทักทีมเลยคุณผู้ชม ตกใจกันไหมอ่ะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่ให้เข้ากันเลยอ่ะเอ้ยทีมเต็มทั้งนั้นเลยอ่ะ ไปโอ้โห อ่ะ ดีนี่นี่นี่แม่เป็นไง
สุดเลย
เฮ้ยสุดเลย
สวัสดีจ้า
เฮ้ย
อุ้ย สวัสดีนะหล่ออีกคนนึง
เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมคือแบบสาวกรี๊ดอ่ะ เท่ไหมครับเท่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เท่ไหมครับ
ฮะ
<laughs> สาวงงเลยคือแบบ เฮ้ยเขางงเลยอะคือแบบเท่เกินจนตกใจไงแบบเออไม่เคยเห็นแล้วแบบ เออตื่นเต้นมั้งเลยก็ตอบผมถามผมไม่ได้นะว่าเท่เกินอะไรเงี้ยเออ เอ้ยเขินเลยนะครับเขาไม่เขาแบบเขาไม่ตอบนะ <laughs> ก็รอนะครับสำหรับตัวท่าทางตัวนี้นะครับเป็นแอนิเมชันใหม่นะครับนี่โชว์หน้าโปรไฟล์ด้วยนะ จุ๊บ เท่จัดอ่ะนี่ก็รอเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเข้ามาในวันที่ห้านะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับทีนี้ก็มีไอเทมลับชิ้นต่อไปนะครับที่แอบเข้ามาแล้วนะครับแอบเข้าไอดีผมผมเสกเข้าไอดีตัวเองแล้วนะนี่ ปรมาจารย์ทิกนั่นเองนะครับก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โห อันนี้ก็ต้องรอนะครับว่าจะเข้าวันไหนอันนี้ก็สำหรับอ่า skill ของเขาก็คือนี่เลยนะครับลดระยะเวลาเอฟเฟกต์ skill mark ของเป้าหมายศัตรูเนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือไว้ใช้ป้องกันเมื่อศัตรูมีโมโคนะครับแล้วก็เปิดเผยจุดของเรานะครับอ่าตัวคู่หูตัวนี้ก็จะช่วยเราได้นะครับเหมือนแบบเขายิงเรามาศัตรูเขามีโมโคแล้วเขายิงเราเราก็จะติด mark ทำให้เราแบบแอบปุ๊บเขาก็เห็นใช่ไหมทีนี้ถ้าเรามีคู่หูตัวนี้ปุ๊บก็จะลดลงไปไวขึ้นนะครับแบบติด mark ก็ติดเหมือนเดิมแต่ว่าจะติดลดลงเป็นอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับนั่นก็คือจาก ห้า วิก็จะเหลือแค่ สอง วิเท่านั้นนะผมก็บอกได้เลยว่าดีมากๆเดี๋ยวผมจะอ่าเอาคลิปเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ โคตรเท่นะบอกได้เลยว่าโอ้โหสุดโกงเลยนะครับลดลงไปครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าความสามารถก็ใช้ได้นะครับแล้วก็น่ารักด้วยเท่มากนี่ ฟับ ถือคาตานะด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าโหดจัดอ่ะเออนี่นี่นี่มีแบบเอามาชี้ด้วยอ่าถือกระบี่กระบองนะมาชี้เด้อเด้อเด้อ เยี่ยม <laughs> อย่างเอาเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ย โคตรเท่อะคุณผู้ชมครับนอกจากแบบ skill ดีแล้วแบบโคตรเท่อะผมชอบอย่างเดียวเลยคือแบบเขาเท่มากอ่ะนี่โอ้โหคาตานะผมบังมากอ่ะคุณผู้ชมบังน้องมากอ่ะออกดิเอาใหม่ปึ๊บปึ๊บ เยี่ยม <laughs> อย่างสุดนะครับคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคู่หูใหม่แล้วก็จะเป็นตัวอ่าท่าทางใหม่ที่จะเข้าในวันที่ห้านี้นะครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็จะมีไอเทมใหม่อีกสามไอเทมนะครับที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถเข้าไปลองเล่นกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูว่ามันเป็นอะไรไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นโพสต์ของ Garena Free Fire นะครับเรียกได้ว่าก็จะเป็นเพจหลักเลยนะครับก็จะถามว่ามัวปะเนี่ยตัดต่อปะเนี่ยมันคืออะไรนะครับนั่นก็คือจะเป็นอ่าตัวแฟนเพจหลักเลยของ Garena Free Fire เลยนะครับนี่ก็จะเป็นตัว Advanced Server นั่นเองนะครับครับอ่ะมันเป็นอะไรคุณผู้ชมครับเอาอ่านี่เลยนะครับก็คือจะเป็นสวัสดีผู้รอดชีวิตเซิร์ฟเวอร์ล่วงหน้ากลับมาให้เปิดบริการแล้วเร็วๆนี้นะครับสำหรับคนที่อยากสัมผัสกับการอัปเดตล่วงหน้านะครับสำหรับ Free Fire Server ขั้นสูงเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับการลงทะเบียน Advanced Server นะครับก็จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วน่าจะเป็นเป็นวันที่เก้าเดือนเก้านะครับนี่ก็หน้าการลงทะเบียนก็จะเป็นลิงก์นี้นะครับเดี๋ยวถ้าใครแบบสนใจก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าแบบเท่อะคุณผู้ชมครับได้แบบทดสอบก่อนใครแบบอ่าอวดไอเทมใหม่อวดของใหม่ก่อนใครก็อย่างที่เห็นเลยในรูปก็จะมีไอเทมเนี่ยด้วยกันสามอย่างนะครับอันนี้จริงคือปกติมันจะมีตัวละครด้วยเว้ยอันนี้ก็ไม่มั่นใจว่า patch นี้เนี่ยจะมีตัวละครอัปเดตมาหรือเปล่าหรือว่าเขายังไม่เอาเข้ามาให้เปิดได้ชมนะครับคุณผู้ชมครับนะแต่ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะเป็นปืนใหม่สองกระบอกแล้วก็จะเป็นคู่หูตัวเล็กนะครับบันนี่น้อยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับน่ารักมากนะครับก็ อ่าถ้าใครอยากลงทะเบียนก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับในวันที่เก้านะตอนนี้ยังไม่เปิดลงทะเบียนหรอก แต่ว่าก็เตรียมตัวไว้เลยแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากลงทะเบียนแล้วก็เออเขามีอ่าตัวรางวัลตอบแทนด้วยถ้าแบบเราอ่ารายงานว่ามีบั๊กตรงนู้นนะมีบั๊กตรงนี้เราก็จะได้เพชรด้วยนะสำหรับคนที่ได้เข้าล่วงหน้านะครับเออใครที่ลงทะเบียนผ่านเนาะเออน่าจะลงทะเบียนเป็นกันอยู่แหละ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับก็แค่ไปลงทะเบียนปุ๊บก็รอนะครับหากเราเป็นผู้ถูกเลือกนะครับเราก็จะได้รับโค้ดมานะครับส่งน่าจะผ่านอีเมล หรือไม่ก็เข้าไปในลิงก์ก็จะมีโค้ดให้เราเนี่ยใส่เนี่ยนะครับเออก็สามารถเข้าทดสอบได้นั่นเองนะครับใน Advanced Server นะครับก็ที่สำคัญคือนี่เลยนะครับเป็นปืนเหมือนแบบปืนลูกอนาคตหรือเปล่านะครับครับที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นปืนที่แบบมีหลอดฉีดยาอยู่ข้างบนนะครับอ่าที่ผมไปอ่านของต่างชาติมาเขาบอกว่าจะเป็นเหมือนปืนฮิวนะครับแต่ว่าจะเป็นปืนฮิวแบบลูกซองแล้วก็จะเป็นปืนฮิวแบบ sniper นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นยังไงนะผมก็อยากรู้เหมือนกัน แต่ว่าเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็นเหมือนพลาสมานะครับก็คือยิงเนี่ยมันจะมีอาการร้อนด้วยนะครับหากปืนร้อนก็ไม่สามารถยิงฮิวต่อได้อ๋อก็มันก็ดีกว่าตัวนู้นไงครับมันก็ดีกว่าปืนพกนั่นเองนะครับปืนฮิวดีกว่าปืนฮิวพกนั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือน่าจะแบบไม่ต้องใส่กระสุนนะครับก็รอชาร์จอย่างเดียวนะครับรอมันชาร์จอ่าให้ปืนมันเย็นลงนั่นเองนะครับโอ้โคตรดีนะแบบนี้คือดีจัดอ่ะแล้วก็มีแบบเป็น snipe ด้วย แล้วก็จะเป็นลูกซองนะครับคุณครับแล้วก็ส่วนบันนี่ตัวเล็กตัวนี้เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า skill เขาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอข่าวสารต่อไปนะครับเรียกได้ว่าก็ไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากทดสอบทดลองนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคนที่ลงทะเบียนไม่เป็นก็สอบถามผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะตอบให้นะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารก็คร่าวๆประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่าไอเทมลับใหม่ที่คุณผู้ชมยังไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนเลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมสามารถไปทดสอบได้นะครับก็รอเลยนะครับสามารถไปทดสอบได้ในเซิร์ฟเวอร์ Advanced นะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันด้วยและที่สำคัญคือฝากลงทะเบียน Free Fire Max ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับครับตอนนี้ผมก็ได้ทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด คนแล้วนะครับก็อยากได้แบบ top สาม top ห้าอะไรประมาณนี้นะครับคุณครับตอนนี้ก็ติด top ห้าแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดให้แล้วก็ยังไม่กดให้ก็ฝากกดให้หน่อยละกันนะครับใครมีแบบ ไอ ดี หลายหลาย ไอ ดี หรือว่าล็อกอินผ่าน Google มีหลายอีเมลก็ลงทะเบียนให้ผมหน่อยละกันนะครับสักนิดนะ <laughs> ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
Ain't no luck finding real love. Gotta know where to look. Time moves fast, and I've grown up. Yeah, I run to you. Used to.